นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกามโมละเปปุตตังธนากามโมละเพตนังอธิกายเยกายะยะยะเทวานังปยตังสุตวา อิติปิโสภะคะวายมราชาโนทเวสวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาปุณธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังยีปิวิงสุนาราสภาตานังการาทโยพุทธาอัตเวสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตตเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุนโทธัมโมทเวโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาปกุณากโรหตเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจตะคิเน โกนดันโยปีทิปากสมิงโมคาลานโนจวามะเขทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันตราหุลากาสโปจมหานามโมอุปาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติปากสมิงสุริโยวุปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโต มุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตเตลกามมเสสาสีเตมหาเทรา วิชิตาจินสาวกาเอตาสีเตมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเจนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิตาเขเนเมตสุตกังตชะกังปัจจโตอาสิวามเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาตยสุตกัง อากาเสชัทนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวารสังยุตตาสัตตปการลังกตาวาตปิตาติสัญจาตาปาหิรัจฉตุปัทวาอเสสามินยังยันตุอนันตจินเตจะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมัจฉามิวิหารันตังมหิตเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา เอเจวมันโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตตุปัทโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตชรามิชินปัญชเรติ